เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมมีความคิดเห็นว่าในปัจจุบันนี้เราสัมผัส และเราได้ยินได้ฟังคำพูดคำจา ของคนชั่วช้าเป็นจำนวนมาก ทั้งกลุ่มไอ้ตี กลุ่มไอ้ก้อนไขมันชั่วตัวผู้ตัวเมีย สส พรรคตะไล ก้าวไถ และอื่นๆเนี่ย ทำให้ผู้คนก็เสพ แต่บุคคลที่มันต่ำทราม ตัวอย่างดีๆ ไม่ค่อยมีใครนำมาเสนอ เด็กเยาวชนก็เจอแต่คนเหล่านี้ จึงเห็นว่า วาจาหยาบคายกักขระถอยสถุนนั้นกลายเป็นภาษาสามัญ เพราะว่าเขาไม่เคยสัมผัสสิ่งที่ดี ไม่เคยเห็นคนดีๆ มากมายนัก ในขณะที่คนชั่วช้านั้นโผล่หน้าออกมาทุกวี่ทุกวัน ข่าวสารโกหกมดเท็จล่องลอยอยู่ตามเครือข่ายสังคมออนไลน์ ผมก็ได้นำเสนอข้อมูลความจริงมาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่พอ ก็อยากจะคิดว่าควรจะต้องให้คนเนี่ยรู้จักคนดีๆ ให้มันมากขึ้น คนดีในสังคมไทยเนี่ยมีมากมายครับ มากจริงๆครับ แต่คนเหล่านั้นเขาเป็นคนดี เขาจึงไม่มีวาจาถ่อยสถุนต่ำช้าหยาบคาย เขาจะไม่ออกมาเสนอหน้าบ้าบอคอแตก เขาก็อยู่ของเขาไป ทำงานตามหน้าที่ เพราะเขามีสมาธิสมถะ เขาพอใจในสิ่งที่มีอยู่และเขาก็ตั้งใจทำความดีของเขา เราจึงเห็นน้อยอย่างคุณคุณตูนที่เขาวิ่งเพื่อหาเงินมาทำการกุศล หรือว่าดาราอะไรที่เขารวบรวมเงินไปซื้อชุด พี พี อี นะครับ คุณอาร์ตใช่ไหมครับ หรือแม้แต่คณะสชอที่เขามาต่อสู้กับคนต่ำช้า สารเลวที่ไปรังแกเบียดเบียนคนต่างๆ โดยใช้วาจาหยาบคาย ซึ่งผมก็เจอไอ้พวกนั้นเข้ามาเป็นประจำ แต่ว่าผมไม่ได้สนใจมันไม่มีค่าอะไร คนเหล่านี้นะมีเยอะครับ ท่านรองศาสตราจารย์วิลาสินีหวานจริงที่เชียงใหม่ก็ต่อสู้กับอาจารย์ชั่วร้ายสารเลวที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนั้น ที่มันพยายามจะ ทำ สัญลักษณ์ต่างๆเพื่อก้าวร้าวจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูง ท่านเหล่านี้สิครับควรจะต้องเชิดชูผมเลยคิดทำอนุกรมชุดนี้ขึ้นเรียกว่า เครือคนดีครับ เอาละครับมันก็มีเยอะมากนะครับผมรู้จักก็เยอะนะครับเพราะผมไม่ไม่คบคนชั่วผมรู้จักคนดีๆเยอะก็จะทยอยนำมาเสนอ วันนี้ก็พอดีนึกถึงได้นะครับมีท่านหนึ่งนะครับท่านก็ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเป็นพ่อค้าพาณิชย์แต่ว่า เป็นผู้ที่สุจริต หากินทางด้าน สัมมาอาชีวะครับ พอดีผมผ่านไปแถวถนนสรงประภา ผมก็เลย นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ท่านทราบใช่ไหมครับว่าถนนสรงประภานั้นน่ะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิต พาไปถึงทะลุเลียบคลองประปา ถนนเส้นนั้นยาวมากหลายกิโลครับ และผู้ที่อุทิศที่ดินเพื่อสร้างถนน เส้นนี้ขึ้นมาทำให้ผู้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีระบบการคมนาคมสัญจรที่ดีขึ้นได้รับความสะดวกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะรู้จักหลายท่านก็ต้องผ่านถนนนี้เป็นประจำผมเชื่อเชื่ออย่างนั้นจริงๆเพราะเป็นถนนสายหลักเหมือนกันทางด้านเหนือของกรุงเทพ ชื่อถนนสรงประภาก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักว่าท่านผู้นี้คือใครครับ ท่านผู้นี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ทั้งที่มาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะอะไรเลยนะครับค่อนข้างจะยากจนเสียด้วยซ้ำไป ตอนเด็กๆเนี่ยพอท่านเรียนจบม หก สมัยสงครามนะ ท่านก็ออกมาถีบสามล้อรับจ้าง แล้วก็รับจ้าง แจวเรือ ส่งคนข้ามแม่น้ำตาปีเพราะท่านเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ ท่านก็ทำมาหากินอย่างบากบั่นวิริยะนะครับแต่ท่านเป็นคนที่มีความคิดดีมองอะไรไม่เหมือนผู้คนอื่นครับ พอดีกับเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาครับก็คือเรื่องสงคราม เมื่อสักเดือนก่อนผมเล่าเรื่องตาเสวีให้ฟังแล้วใช่ไหม ตาเสวีเนี่ยมันเป็นตัวละครครับไม่ใช่ตัวจริงหรอกครับอยู่ใน นวนิยายของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านก็ตั้งไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวแทนของ พ่อค้าชั่วที่หากิน จากสงคราม ตาเสวีเนี่ยนะมันก็ มีส่วนร่วมในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่มันก็เป็นพวกหางแถว ตอนนี้ ตาอั้นเนี่ย มันไปเรียนจบฝรั่งเศสใช่ไหมล่ะที่คุณหญิงพลอยคุณหญิงพลอยกับคุณเปรมส่งไปเรียนเนี่ย มันก็เอาบ้าไอ้พวกฝรั่งก็เหมือนไอ้สามกีบเหมือนไอ้เปีย ไอ้ไอ้โรสเปียหรือไอ้แกวปีอะไรของเรานี่แหละครับ มันสารเลวมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วมันเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ ตาอั้นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ก็เลยเข้าไปร่วมกับคณะราษฎร แล้วก็เติบโตขึ้นมา อิตาเสวีเนี่ยมันเห็นว่า เฮ้ยตาอั้นเนี่ยมันมีอำนาจนะ โด่งดังขึ้นมาในกลุ่มคณะราษฎร ก็เลยเข้ามาประกบ พอดีตาอั้นเนี่ยมันก็มีน้องสาวไงครับก็คือยายประไพ มันก็เลยมาจีบยายประไพตาเสวีเนี่ยเข้ามา คุณหญิงพลอยเนี่ยเขาก็ดูคนรู้นะเพราะผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาดูลึกเขาดูรากดูเหง้าดูที่มาดูปฏิกิริยาดูกิริยาท่าทาง เขาก็เห็นว่าเอ๊ะนี่มัน เป็นไอ้พวกต่างด้าวอพยพเข้ามาแหละ แล้วก็ท่าทางหลอกแหลกต่างด้าวไม่เป็นไรแล้วครับใครๆที่อยู่ในเมืองไทย มากมายก็ พื้นฐานก็มาจากต่างชาติเท่านั้นแหละครับก๊กผมก็เหมือนกันครับสี่ร้อยปีก่อนต้นตระกูลผมก็มาจากอิหร่านเปอร์เซีย ก็มาค้าขาย ก็ไม่เหมือนกับก็ไอ้ตีที่เข้ามาเมืองไทยก็เพราะว่าไม่มีจะกิน อดแทบอดตายเข้ามาก็เลยต่างกัน คุณเสวีถึงแค่เขาจะเป็นเชื้อสายต่างด้าวนะ มันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ แต่ประเด็นก็คือว่า ความคิดมันไม่ดีมันลอกแลกแต่เอาเถอะยายประไพมันก็พอกัน ก็เลยเข้ากันได้ก็เลยให้แต่งงานกันไป พอเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยไอ้เสวีออกราย ก็ ไป กักตุนสินค้ากักตุนยารักษาโรคซึ่งหายากมากในสมัยสงคราม คุณหญิงพลอยเขาก็ป่วย ขนาดนั้นไอ้เสวีมันก็ไม่ยอมมาช่วยนะครับนอกจากเอาเงินให้มัน อันนี้ก็คือพ่อค้า หน้าเลือดพ่อค้าชั่ว ส่วนพ่อค้าดีที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วก็คือโอนาซิสไงครับ โอนาซิสเขาก็เป็นพ่อค้าชาว ชาวกรีกแต่เชื้อเป็นเป็นเผ่าพันธุ์พวกยิว ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโอนาซิสเป็นตัวจริงนะไอเสวีเป็นตัวปลอมอยู่ในละครนะ โอนาซิสเนี่ยในสมัยสงครามเนี่ยเขาเป็นเจ้าของกองเรือพาณิชย์ เขารู้ดีว่าในสมัยสงครามเนี่ยเรือพาณิชย์เนี่ยเป็นที่ต้องการมากเพราะต้องใช้ในการส่งกำลังบำรุง แล้วเรือพาณิชย์ก็ถูกทำลายไป หลายสิบล้านตันทีเดียวโดยเรือดำน้ำเยอรมัน โอนาซิสเขารู้แต่แต่ต้นสงครามแล้วเขาไม่ยอมให้ใครเช่าเรือนะครับก็เอากองเรือเขาเนี่ยไปเก็บไว้เฉย รอเพราะเขารู้ยังไงสงครามก็ต้องสงบมันรบกันอยู่ตลอดชาติไม่ได้หรอกนั่นมัน Star Wars ในหนังเท่านั้นแหละ แล้วเขาก็เป็นความจริง พอสงครามสงบลงมันรบกันตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งจนถึงปีหนึ่งเก้าสี่ห้าใช่ไหมล่ะ สงครามสงบเรือสินค้าขาดแคลนมากเพราะถูกทำลายไปเยอะ โอนาซิสก็เลยเอากองเรือตัวเองออกมาแล้วก็ไปรับจ้างขนสินค้ารับคนรับทหารกลับบ้าน ฐานอเมริกันที่ไปรบในยุโรปเนี่ยนะครับมีจำนวนแปดล้านคน เฉพาะฐานอเมริกันนะ จ้างกองเรือของโอนัสซิสเนี่ย ให้ขนทหารตัวเองกลับแผ่นดินอเมริกา เรียกว่าปฏิบัติการ Magic Carpet หรือปฏิบัติการพรมวิเศษ Magic Carpet Operation เป็นการนำคน แปด ล้านคน กลับแผ่นดินเกิด โอนัสซิสก็เลยตั้งตัวขึ้นมาได้ ก็ร่ำรวยเป็นการใหญ่ นั้นเขาก็เป็นพ่อค้าที่ดี ประกอบ สัมมาอาชีพใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็เหมือนกับท่านนี้ที่ผมจะพูดให้ฟังคือคุณทองย้อยสรงประภา คุณทองย้อยทำงานอยู่ที่ตาปีที่สุราษฎร์ พอเกิดสงครามขึ้นมา คุณทองย้อยก็มีโอกาสเข้ามาในกรุงเทพครับ ท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งเข้ามาอยู่ในเมืองไทย ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอเท้าความเสียก่อนว่า กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยมีส่วนสำคัญมากที่ทำให้ คุณทองย้อยประสบความสำเร็จใน สัมมาอาชีพที่ท่านทำนะครับ ตอนญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเข้ามาในเมืองไทยนั่นน่ะ มันเป็นช่วงเวลาหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปตี ยวนแล้วก็ ดินแดนอินโดจีนซึ่งฝรั่งเศสมันควบคุมอยู่ไง ญี่ปุ่นส่งกำลังกองทหารห้ากองพล เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีกองบัญชาการใหญ่อยู่ที่กรุงไซ่ง่อน ภายใต้การนำของท่านจอมพลอิซาชิ เตระอุชิ อิซาชิเนี่ยได้รับความไว้วางใจสูงสุดเลยนะจากท่าน นายกรัฐมนตรีนายพลโตโจ เพราะว่าการยึดครอง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเป็น springboard หรือจุดก้าวกระโดดที่จะเข้าสู่พม่าเข้าอินเดียเข้าอัฟกานิสถาน ไปเชื่อมกับกองกำลังของฝ่ายนาซี ในตะวันออกกลาง สำคัญมาก ส่วนในพื้นที่อื่นเนี่ย ความสำคัญเนี่ยลดน้อยกว่าเยอะ แม้แต่การยึดครองฟิลิปปินส์นะก็ยังไม่สำคัญเท่ากับยึดครองเอเชียอาคเนย์ ดังนั้นจอมพล เตรุชิเนี่ยจึงเป็นผู้ที่มีความสำคัญยิ่ง ท่านก็ตั้งบก.อยู่ที่ไส้งอนใช่ไหมแล้วตอนที่เข้าตี เมืองไทยเราโดยยกพลขึ้นบกตั้งแต่บางนาลงไปจนถึงสงขลาเนี่ยท่านใช้กำลังสองกองพล คือกองพลที่สิบห้าและกองพลที่ยี่สิบห้า ส่วนอีกสามกองพลเขาก็ยึดพื้นที่ทั้งหมดในเอเชียอาคเนย์ไว้ตกลงว่ากำลังพลเนี่ย ของ เตรุชินี่มีจำนวนทั้งหมดห้ากองพล แล้วต่อมาทั้งห้ากองพลเนี่ย มันจะมารวมศูนย์กันที่เมืองไทยเพื่อมุ่งเข้าพม่า กำลังของเตรุชิไม่เกี่ยวกับกำลังที่ไปยึดครอง ประเทศจีนนะครับอันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้น แยกออกจากกันเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่มาเกี่ยวข้องกับเราก็คือพวกนี้แหละครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยมันยกพลขึ้นบกในพื้นที่เราแค่สองกองพลก็จริง แต่เมื่อสถาปนาความมั่นคงแล้วเมื่อเข้ามาครอบครองประเทศไทยได้แล้วเนี่ย มันก็รวมกำลังทั้งห้ากองพลพุ่งมาสู่ประเทศไทยเพื่อเข้าตีพม่าไงครับ ตอนนี้การจัด กองทัพ สมัยสงครามของญี่ปุ่นเนี่ย มันก็คล้ายๆกับการจัดในปัจจุบันของกองทัพไทยนะครับ คือหนึ่งกองพันเนี่ยมีกำลังพลประมาณเจ็ดร้อยคน สี่กองพันเป็นหนึ่งกรม สี่กรมเป็นหนึ่งกองพล ดังนั้น กำลังทั้งหมดห้ากองพลที่เข้ามาผ่านประเทศไทย อยู่ในประเทศไทยและจะผ่านไปพม่านั้นน่ะ มีทั้งหมดห้ากองพลก็มีประมาณ หกหมื่น คน คน หกหมื่น คนเข้ามาแห่มาอยู่ในประเทศที่มีประชากรแค่สามสิบกว่าล้านเนี่ยนะ แล้วมันจะเอาอะไรกิน เพราะว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารเราก็ปลูกเฉพาะเลี้ยงประเทศของเราไงใช่ไหมเราไม่ได้ทำอุตสาหกรรมพื้นที่ดินว่างเปล่าเยอะแยะ ตอนนี้ผู้ที่ได้รับการกำหนดให้เข้ามายึดครองดินแดนทั้งไทยไปจนสุดมาลายูเข้าสู่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นแม่ทัพรองจากเดราอุชิ ก็คือท่านพลเอก ยามาชิตะ ยามาชิตะนี่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งเลยนะครับคนรู้จักมากกว่าเตระอุชิซะอีกได้ซ้ำไปเพราะเขาเป็นคนพิชิต มาลายู ทั้งนั้นที่กำลังพลของเขาเนี่ยต่ำกว่ากองกำลังทหารของอังกฤษถึงเท่าตัว เขามีกำลังทหารช่วงที่เข้าตีมาลายูเนี่ยนะแค่สามหมื่น อังกฤษมันมีทหารอยู่ในมาลายู และสิงคโปร์รวมกันทั้งเสร็จทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหมื่นคน แต่ก็แพ้ ยามาชิตะย่อยยับ นั้นยามาชิตะจึงโด่งดังมากได้รับสมญาว่า เสือแห่งมาลัยหรือสิงห์แห่งมาลายู อันนั้นยามาชิตะก็คุม ทั้งแหลมมาลายูตั้งแต่ประเทศไทยลงไปถึงถึงถึงสิงคโปร์แล้วก็ข้ามไปอินโดนีเซียด้วย ภายใต้การนำของแม่ทัพใหญ่ก็คือจอมพลเตระอุชิ ในมาลายูกับในประเทศไทยแบ่งการบริหารทางด้านการทัพออกเป็นสองส่วนด้วยกัน แต่ทั้งหมดเนี่ยยามาชิตะคุมอยู่ในเมืองไทยมีนายพลย่อยอีกคนหนึ่งดูแลเฉพาะประเทศไทยโดยเฉพาะเลย คือพลโทนากากุระ ซึ่งนากากุระนี่อยู่ประเทศไทยนานมากครับ และเป็นตัวละครหนึ่ง ในนวนิยายของท่านโทมยันตีก็คือคู่กรรมนั่นแหละครับ นากากุระนี่นะเขาสนิทสนมกับท่านจอมพลปมากทีเดียวนะคนนี้แหละเป็นคนที่ช่วย จอมพลปให้ หนีไปอยู่ที่ญี่ปุ่นจนกระทั่งต้องไป เสียชีวิตที่ญี่ปุ่นเนี่ย เพราะได้นากากุระช่วยเหลืออยู่ไม่งั้นจอมพลปก็ลำบากเหมือนกัน ตอนที่ท่านหนีการ ปฏิวัติของ จอมพลสฤษดิ์ในปี สองพันห้าร้อย ท่านก็ วันที่ถูกปฏิวัติท่านก็เพ่นไป อารัญประเทศข้ามไปพนมเปญจากพนมเปญก็ไปญี่ปุ่นเลยแล้วก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งไม่ได้กลับมาจนกระทั่งสิ้นชีวิตไปนี่แหละครับนากากุระเนี่ยเป็นคนช่วย แล้วนากากุระนี่นะ ได้เป็นผู้บัญชาการกองทัพงิ ซึ่งตอนที่ญี่ปุ่นมันยึดครองเราใหม่ๆเนี่ยนะ ญี่ปุ่นมันไม่ไม่ไม่ระแวงอะไรมากมายเพราะว่าไทยก็บอกเอาร่วมมือนะเองจะผ่านก็ผ่านไปนะแล้วต่อมาท่านจอมพลป.ท่านก็บอกว่าเอางั้นเราเราไปร่วมกับญี่ปุ่นด้วยคือหลังจากที่มันบุกเราแล้วประมาณสองเดือนเนี่ย ประเทศไทยก็ประกาศเข้าข้างฝ่าย อักษะก็คือเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นและเยอรมันอิตาลีด้วย มันก็ไม่ค่อยจะไว้ไม่ค่อยจะระแวงเรานักตอนแรกๆแต่ตอนหลังมันรู้ มันรู้ทันแล้วว่าเรามีเสรีไทย เรามีกระบวนการต่างๆที่จะต่อต้านมันมันก็เริ่มระแวง พอระแวงก็ตั้งกองทัพขึ้นมาเพื่อ คอยคุมคนไทยโดยเฉพาะเรียกว่ากองทัพงิ ก็ขึ้นอยู่กับท่านนายพลนากากุระนี่แหละครับ พอ ช่วงที่มันเตรียมเข้าตีพม่าทหารญี่ปุ่นเข้ามาทะลักอยู่ในเมืองไทยถึงร่วม หกหมื่น คน ผมเรียนแล้วเมื่อสักครู่ว่ามันไม่รู้จะกินอะไร อาหารการกินมันก็ต้องซื้อเอาจากชาวบ้านใช่ไหมล่ะมันจะไปเอาเป็ดไก่ที่ไหนขนมาจากญี่ปุ่นได้ยังไง แล้วนโยบายของนากากุระเนี่ยนะเขาปกครองทหารดีนะเขาใช้แนวทางแบบท่านนโปเลียน ทหารต้องอยู่ดีกินดี ก็ท่านนโปเลียนเนี่ยเห็นความสำคัญเรื่อง ปากท้องของทหารอย่างยิ่งเนี่ยคำว่า อะไรนะเสบียงเป็นท้องของกองทัพนั่นแหละครับก็คือมาจากท่านนโปเลียนนี่แหละแล้วท่านก็เลย บัญชาการให้นักวิทยาศาสตร์ ค้นหาวิธีการถนอมอาหารให้ทหารกินได้นานๆและก็คุณภาพไม่เสื่อมลงไปตามระยะเวลา นั่นคือที่มาของอาหารกระป๋องที่เรากินกันทุกวันนี้นะครับนั่นแหละบารมีของท่าน จอมจักรพรรดินโปเลียนนะครับที่ท่านริเริ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของอาหารกระป๋อง ในทุกวันนี้ที่เรากินกัน นากากุระเช่นกัน นากากุระท่านเห็นความสำคัญของเรื่องอาหารทหารของท่านต้องมีโภชนาการที่ดี ต้องมีอาหารสดกิน โดยเฉพาะยิ่งผักสดต้องกินทุกวันเนี่ยเป็นนโยบาย แล้วจะไปหาผักที่ไหนมาให้ทหารญี่ปุ่นต้องหกหมื่นกว่าคนในเมืองไทยทำไงดี นี่แหละเป็นที่มาของท่านทองย้อยแหละ ท่านทองย้อยสรงประภา ท่านมีหัวคิดดี และท่านก็เกี่ยวข้องท่านรู้จักพวกพลาธิการของกองทัพญี่ปุ่นคือหน่วยพลาเนี่ยมีหน้าที่ในการจัดหาครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่อาหารนะ พวกอาภรณ์ภัณฑ์สิ่งอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยมันผ่านสายพลาธิการทั้งสิ้น เรียกว่าสายส่งกำลังบำรุงสายสี่ ดังนั้นบุญทองย้อยพอรู้จักพวกทหารญี่ปุ่นฝ่ายพลาใช่ไหมแล้วญี่ปุ่นมาบอกว่าเฮ้ยไปหาอาหารสดที่ไหนอาหารผักสดแค่ไหนที่ไหนให้ทหารกินดี ท่านเป็นคนแรกที่คิดขึ้นมา โดยการทำถั่วเขียวเป็นถั่วงอก คำว่าแปลงถั่วเขียวเป็นถั่วงอกมาจากท่านทองย้อยสรงประภานี่แหละครับ เพราะท่านรู้ดี ถั่วเขียวหนึ่งกิโลกรัม เอามาเพาะแค่สามวัน มันจะกลายเป็นถั่วงอก ยี่สิบแปด กิโลกรัม ยี่สิบแปด เท่า แต่การเพาะถั่วเขียวเนี่ย วัสดุสำคัญที่จำเป็นต้องใช้ ก็คือทราย คือกระสอบ คือน้ำ ซึ่งใช้ปริมาณมาก แล้วทหารญี่ปุ่น มันกระจายกันไป อยู่ทั่วเมืองไทยใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้น ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะตั้งเป็นเหมือนกับสถานีเพาะถั่วเขียว ให้เป็นถั่วงอก เพื่อเลี้ยงกองทัพญี่ปุ่น ในประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งทางด้านฝั่งตะวันตกและทางใต้ ท่านก็เลยขอใช้พื้นที่ ก็เรียนแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยพื้นที่ว่างเปล่ารกร้างเยอะแยะไปหมดเลย เพราะสมัยนั้นเราไม่ใช่สมัยนี้นะครับ ท่านก็เงื่อนไขของท่านก็คือว่าหนึ่งต้องเป็นพื้นที่ที่ใกล้แม่น้ำสองมี หาดทรายหรือมีแหล่งทราย ท่านก็ระดมพรรคพวกของท่านมา ไปตั้งสถานีเพาะถั่วเขียวตามที่ต่างๆ ก็คือแม่น้ำนครชัยศรี แม่น้ำสุพรรณบุรี แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำต่างๆเหล่านี้ มีหาดทราย แล้วก็สามารถจะตั้งสถานีเพาะถั่วเขียวได้ ท่านก็เริ่มทำการผลิต แต่ก่อนที่ญี่ปุ่นจะเชื่อใจไม่ใช่ท่านไปบอกแล้วจะเชื่อนะ ท่านทำการสาธิตให้ดูก่อนนี่ไง ในแปลงเล็กๆ ถั่วเขียวนี่นะ อย่างนี้นะ ท่านเพาะสามวันได้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าหาก มากกว่านี้พันเท่าหมื่นเท่า ทหารของท่านก็จะกินได้พอ ถั่วงอกมันก็เหมือนกับผักสดเหมือนกัน มันก็ตรงนโยบายของท่านนากากุระใช่ไหมล่ะ แล้วแปลกแปลงสาธิตนะมะก็เห็นชัดว่าเออมันเป็นไปได้นะ นี่แหละครับ ก็เลยทำให้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อถือ แล้วก็ผูกขาดให้ท่านส่งถั่วงอกให้กับกองทัพญี่ปุ่นในที่ตั้งต่างๆ ท่านก็วางระบบโลจิสติกในการลำเลียงถั่วงอกจากที่นี่ไปที่นั่นที่นี่ ท่านจึงร่ำรวยมาเพราะเหตุนี้ เพราะท่านมีสายตากว้างไกลไง จากเงินทองที่ได้มาเนี่ย พอหลังสงครามท่านก็ไปซื้อที่ดินและเป็นนักพัฒนาที่ดิน นั่นก็คือที่มาของการสะสมที่ดินในเขตดอนเมือง พอทางราชการต้องการจะพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางด้านกรุงเทพตอนเหนือ ก็คิดจะตัดถนนสำคัญสองสายด้วยกัน สายแรกชื่อถนนเดชะตุงคะ ที่ตั้งชื่อถนนนี้ท่านก็คงคุ้นชื่ออยู่แล้วเป็นนามสกุลของท่านอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ เพราะว่าท่านผู้นี้ พลอากาศเอกกมลเดชะตุงคะเนี่ยท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะ ผลักดันให้ถนนสายนี้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความสะดวกในการสัญจรของประชาชนในพื้นที่นั้น พร้อมทั้งการทำมาค้าขายต่างๆก็จะสะดวกยิ่งขึ้นจึงตั้งชื่อถนนสายหลักสายที่สายที่หนึ่งทางแถบดอนเมืองนี้ว่าถนนเดชะตุงคะ ส่วนถนนสายที่สอง มันต้องผัดตัดผ่านถนนวิภาวดีรังสิตไปจนถึงถนนเลียบคลองประปา ผ่านที่ดินของท่านทองย้อยจำนวนมาก ท่านทองย้อยยินดี มีจิตศรัทธา มอบถนนมอบที่ดินให้ทำถนนซึ่งท่านมีที่ดินถือครองอยู่มากมายเนี่ย ในการทำถนนเส้นนี้ท่านจึงได้รับเกียรติ ให้ตั้งชื่อถนนนี้ว่าถนนสรงประภา นี่ก็คือคุณงามความดีของท่าน ซึ่งถ้าหากไม่เล่าเนี่ย ผู้คนก็จะลุกไม่รู้แล้วว่ามันมาอย่างไง ก็เหมือนกับชื่อถนนอำนวยสงคราม ถนนพหลโยธินมันมีที่มาที่ไปทั้งสิ้นผมจะทยอยเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือ ตัวอย่างที่ดีครับ แล้วปรากฏว่า ธิดาของท่านเนี่ยคุณธีรนาถเนี่ยสงประภาเนี่ยนะท่านก็ประสบความสำเร็จ ท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำมันถั่วเหลือง ก็ร่ำรวยขึ้นมา แล้ว เห็นไหมครับคนดีก็ต้องพบกับคนดี คู่สมรสของคุณธีรนาถสงประภา ก็คือดอกเตอร์ณรงค์ เทียมวัฒนา ดรณรงค์เนี่ย แก้ไขณรงค์โชควัฒนานะครับท่านณรงค์เนี่ยท่านเป็นบุตรของคุณเทียมโชควัฒนา ก็คือผู้ตั้งสหพัฒน บริษัทเครือสหพัฒนพิบูลไงครับ ท่านดรณรงค์ โชควัฒนาพอดีผมสัมผัสตอนที่ท่านเรียนบปอนะครับผมมีความศรัทธาท่านและผมติดตาม ข้อคิด คำบรรยายความคิดเห็นที่ท่านเสนอในที่ต่างๆในเรื่องต่างๆนี้นะครับ ผม มีความนับถือว่าท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศล ผมมีความศรัทธาท่านแม้จะไม่ได้สนิทสนมอะไรเลยนะครับก็ขอ กราบเรียนมาณที่นี้ด้วย ดังนั้นทายาทของคุณทองย้อยทายาทของคุณเทียมโชควัฒนาเนี่ย ก็เป็นคนดี ก็มาแต่งงานกันตามภาษาแล้วครับ คนที่มีศีลเสมอกัน ก็มาเป็นคู่กันเป็นธรรมดา ส่วนคุณทองย้อยสรงประภาเนี่ยนะเมื่อประสบความสำเร็จทำให้ทหารญี่ปุ่นได้รับ ถั่วงอกสดกินได้ทุกวันเนี่ยนะ เป็นที่ชื่นชมในทนนากากุระ ก็ทำเรื่องรายงานไปถึงยามาชิตะว่านี่ นโยบายที่ทางกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยต้องการให้ทหารได้รับอาหารดีๆเนี่ยนะ ได้รับการช่วยเหลืออย่างดียิ่งจากคุณทองย้อย ขอให้แจ้งไปทางผู้บัญชาชั้นสูง นายพลยามาชิตะ นำเสนอเรื่องนี้ไปถนไปถึงนายพลเตระอุชิที่ไซง่อน เตระอุชิก็เห็นด้วย ก็อย่างที่เรียนแล้วเขาเห็นความสำคัญของทหารมาก รายงานไปถึงนายพลโตโจที่โตเกียวนายพลโตโจกราบบังคมทูล สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ บอกนี่ไงที่เมืองไทยนะคุณทองย้อยสรงประภาเนี่ยมาช่วยทหารเราเนี่ยมีความเป็นอยู่สุขสบาย มากขึ้นกว่าที่ควร ควรจะตอบแทนอะไรก็ดี ท่าน จอมจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ มีพระราชโองการ มอบ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยเกียวโต ให้กับคุณทองย้อยสรงประภาในสาขาโภชนศาสตร์ครับ ก็คือมันตรงอะตรงกันตามที่ท่านควรจะได้ ก็เลยได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาโภชนศาสตร์ ท่านทองย้อยก็เป็นเกียรติแต่ตัวท่านและวงศ์ตระกูลท่าน คือผมขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นี่นะครับไม่สามารถใช้คำนำหน้านามว่าด็อกเตอร์ได้เลยเขาให้เป็นเกียรติเฉยๆ เพราะว่าท่านไม่ได้เรียนเขาให้เกียรติท่าน ฉะนั้นคนที่ได้ปริญญากิตติมศักดิ์ ระดับดุษฎีบัณฑิตเนี่ยนะครับไอ้คนที่ใส่คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์เนี่ยนะครับ มันมั่วครับ <laughs> อย่าไปอย่าไปเชื่อเป็นด็อกเตอร์จริงไม่ใช่ถ้าเห็น ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เขาให้เป็นเกียรติเป็นเกียรติประวัติแก่คนคนนั้นที่ทำความดีหรือว่ามีความ เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะแต่คนนั้นไม่ได้เรียนหนังสือ จะบอกว่าโอ้เนี่ยความรู้เท่ากับด็อกเตอร์ที่เรียนไม่ได้นะครับผมจบด็อกเตอร์จริงนะครับผมไม่ยอมนะครับ <laughs> ผมใช้ด็อกเตอร์นำหน้าได้ผมเรียนจริงแต่ไอ้ที่ได้กิตติมศักดิ์ใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ขอกักไว้ก่อนนะ เอาละครับคุณทองย้อยสรงประภาได้รับเกียรติ เพราะเหตุนี้ แล้วก็ท่านก็ เป็นนักธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินต่างๆมากมาย มีส่วนในการตัดถนนสาย โชคชัยเดชอุดมด้วย ที่เป็นถนนสายสำคัญในปัจจุบันนี้แหละครับก็ท่านเป็นคนแรกที่เข้ามารับ สัมปทานในการตัดถนนนี้แต่ว่า ไม่ได้ตัดตัดไม่เสร็จนะครับ ต้องมีคนอื่นมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเพราะเป็นเรื่องการเมือง ผมก็เลยอยากจะขอนำคนดีเนี่ยมาชื่นชม ผมจะพยายามนำคนดีๆ มานำเสนอในที่นี้ให้มากๆ จะได้เป็นตัวอย่างครับ ผมได้รับเกียรติจากท่านวิชามหาคุณนานแล้วล่ะ รูปปีนะ ที่วิชาเนี่ยให้ความเมตตาผมยิ่งเลยนะครับ ผมก็ศรัทธารักใคร่นับถือ ท่านให้ผมสัมภาษณ์เป็นเวลานับชั่วโมงเลยนะครับ ผมบันทึกเทปไว้นานแล้ว แต่ช่วงเวลาตอนนั้นอ่ะ ผมตัดต่อไม่ค่อยเป็นหรอก ผมก็ไม่กล้าเอามาลง ตอนนี้ผมพอจะชำนาญขึ้นอีกเล็กน้อย ก็จะนำคลิปนั้นมาตัดต่อเป็นช่วงๆ ท่านวิชามหาคุณท่านกรุณาเล่าตั้งแต่รากกำเนิดของท่านเลยนะ รากเหง้าท่านมายังไงมาจากเมืองจีนท่านเป็นตระกูลของ อะไรขุนนางในสามก๊กเลยนะ แล้วก็สืบทอดกันมาเนี่ยท่านก็รู้ดีว่าประวัติของท่านเป็นยังไง ท่านมาจากสายเตียวหุยครับ แล้วท่านก็มีคุณูปการต่อประเทศชาตินี้มากมาย ทุกท่านก็คงสัมผัส และก็เคยได้ยินชื่อเสียงท่านในเรื่องความซื่อตรงความสามารถใช่ไหมครับ เอาละครับ ผมจะมาตัดต่อกันละตอนนี้และช่วงอีกไม่นานเนี่ยผมจะนำมาเสนอนะ เพราะว่าท่านคุยกับผมยาวเป็นชั่วโมงเลย ผมก็ต้องตัดเป็นท่อนๆๆๆเพื่อจะได้นำมาขยายความด้วย เจตนารมณ์ก็เป็นอย่างนี้ ต้องการเชิดชูคนดี ต้องการ ให้เด็กเยาวชนเห็นคนดีให้มาเป็นตัวอย่างบ้าง ไม่เจอแต่ไอ้ตีสารเลว ไอ้ก้อนไขมันชั่วช้า ตัวผู้ตัวเมีย ไอ้แก้วปีนางคางยาวน่าเกลียด ไม่ไหวเยอะเกินไปครับ นี่ครับก็คือที่มาของอนุกรมชุดเครือคนดี สวัสดีครับ